ครับอยู่ตอนเช้าที่ปางสามยอดครับ จากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมซูมกล้องเข้าไป มีลิงนะครับ ปางสามยอดนี่กลายเป็นที่อยู่ลิงไปแล้วนะฮะ ครับมันกำลังเล่นอะไรสักอย่าง เต็มไปหมดเลยฮะ ตอนนี้เช้าตรู่ครับประมาณ6 โมงเช้า ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ฟ้าสางวันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดลพบุรี นี่ครับ อยู่ในบริเวณปรางค์สามยอดนะครับ แถวนี้ กลายเป็นดงลิงนะครับมีแต่ที่อยู่ของลิง นี่ครับ แต่ไม่หมดครับ เยอะแยะเลยครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มันกำลังข้ามไปที่สมทบกับเพื่อนที่ปางสามยอดนะครับเนี่ยฮะ เหมือนกับเช้าขึ้นมามันก็ไปปางสามยอดกัน นะฮะนี่ก็เริ่มลงมา เหมือนกับตรงนู้นก็มีนะครับนี่ ครับก็มี ตามยอดตึกมีหมดฮะ แล้วมันก็กำลังไปนี่ครับ ที่ปางสามยอด ครับเหมือนนั่งประชุมกันอยู่ เดี๋ยวผมจะหยุดภาพไว้ที่ตรงนี้ครับ ปางสามยอดลพบุรีครับผม กับฝูงลิงฝูงใหญ่ยักษ์มากครับ